อย่างบางทีเนี่ยอาตมาไปบิณฑบาตวันนั้นน่ะ แล้วยายเขาก็มาตักบาตรนะโยม ยายเขาก็ไม่รู้ว่าอาตมากำลังเดินมาเขาไม่เห็นอาตมาหรอก แต่เขาเห็นหมา หมามันจะมากินข้าวตอนแกตักบาตรแล้วมือแกสั่นแล้วข้าวมันหกไง หมามันวิ่งจะมากินข้าวที่หน้าบ้านแกทุกวันเลยไอ้ตัวเนี้ยมาทุกวัน แกก็ดุหมาจะดังใช่ ไป มาได้ทุกเช้านะมึง เราก็กำลังจะถึงพอดี บังเอิญพุ่มไม้มันบังเราอยู่ด้วย ยายก็ก็ไม่เห็นพระ ไป มาได้ทุกเช้านะมึง เราก็ต้องหยุดแล้ว หยุดแล้วก็นึกในใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้เอาไปก็ไป พอก้าวขาจะเดินต่อแกก็ตะคอกหมาอีกแหมตื่นเช้าก็มาหาแดกแต่หน้าบ้านคนเนี่ยเนาะ ไม่ไหวแล้วกลับวัดดีกว่า แต่สุดท้ายก็ต้องไปอะโยมไปไปไป เดินต่อไป พอเราพ้นต้นไม้ปั๊บยายก็เห็นเราแกก็ตกใจเอ้าท่านเจ้าคะ ท่านมานานแล้วเหรอ บอกมาพักใหญ่แล้วโยม งั้นเมื่อกี้ท่านก็ได้ยินอ๋อชัดเจนมาก ขอโทษนะคะดิฉันดุหมานะคะ บอกโยมอย่าดุหมาเลยสงสารพระเถอะ ทำไมสงสารพระคะที่พูดไปเมื่อกี้หมาไม่เข้าใจเลยโยม แต่พระรู้เรื่องทุกคำเลยโยม แล้วมันตรงกับชีวิตพระทุกอย่างเลยนะ เออเล่าให้ฟังโยมมันคงไม่ใช่เรื่องจริงอะนะ แต่แต่อันเนี้ยเจอเคยเจอกับตัวเองจริงๆแต่ยายแกก็ดุหมาแบบนี้แหละแต่แกไม่ได้ใช้คำหยาบคายแบบนี้